สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะกำลังจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นค่ะ รอบนี้นะคะเรานัดอาจารย์มิโฮะมิอาชีไว้นะคะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ จะไปเรียนเกี่ยวกับนวัตกรรมหมอนใหม่ๆเทคโนโลยีหมอนใหม่ๆนะคะ แล้วก็เทคนิคการวัดสรีระต้นคอนะคะ เพื่อที่จะกลับมาเลือกหมอนที่พอดีให้กับทุกๆท่านค่ะ ใครที่ติดตาม KENKO มานะคะ ก็น่าจะทราบดีว่าแบบอาจารย์เนี่ยบินมาไทยแล้วก็มาสอน advisor ของทาง KENKO นะคะ ซึ่งพี่ก้อยก็เคยเรียนมาแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรูปพี่ก้อยเมื่อ
ใช่ค่ะ
10 ปีที่แล้วตรงนี้นะคะ <laughs> ไม่อายใช่ไหม
ไม่อายค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็รอบนี้ไม่ได้ไปเรียนอย่างเดียวนะคะ ไปสอบด้วยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
Pillow Advisor ของ KENKO ได้รับการอบรมหลักสูตรการเลือกหมอนและการนอนหลับจากญี่ปุ่น ที่ดูแลโดยอาจารย์มิโฮะมิฮาชิค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ หลังจากเรียนจบจะมีการทดสอบทั้งข้อเขียนและภาคปฏิบัติอย่างเข้มงวด ผู้ที่ผ่านการทดสอบเท่านั้นจึงจะได้รับใบประกาศการรับรองจากอาจารย์ และได้รับตำแหน่งเป็น Pillow Advisor ของ KENKO ค่ะ ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยค่ะว่า Pillow Advisor ที่ให้บริการคุณมีความรู้ความสามารถพร้อมให้คำปรึกษาและหาหมอนที่เหมาะสมกับคุณได้แน่นอนค่ะ หากคุณยังไม่เคยเจอหมอนที่พอดีกับตัวเองสักที อยากให้ไปลองวัดสรีระแล้วก็ custom made หมอนดูก่อน เรียนเชิญที่หน้าร้าน KENKO นะคะ